ปลายเดือนเมษาต้นเดือนพฤษภาครับ ผมเองและคณะของพมก็ได้เดินทางไปร่วมการประชุม ซี พี ดี หรือว่า Convention of Population and Development Commission นะครับของสหประชาชาติที่กรุงนิวยอร์กนะครับแล้วก็แผนการนี่แหละนะครับแผนห้าคูณห้าฝ่าวิกฤตประชากรไปนำเสนอให้กับทั่วโลกว่าวันนี้ประเทศไทยของเรากำลังทำอะไรอยู่บ้าง ต้องบอกว่าห้าคูณห้ามาจากไหน มันมาจากการที่นโยบายนี้จะมียุทธศาสตร์อยู่ห้าด้านด้วยกัน และแต่ละด้านก็จะมีเป็นมาตรการห้ามาตรการ รวมกันแล้วถึงเป็นที่มาของคำว่าห้าคูณห้าฝ่าวิกฤตประชากร หรือว่าภาษาอังกฤษเราเรียกกันว่า five by five Let's Turn the Tide ในนโยบายยุทธศาสตร์แรกครับ เราพูดกันถึงการที่จะเสริมพลังวัยทำงานให้พวกเขาเหล่านั้น พวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ สามารถตั้งตัวได้ ดูแลสร้างครอบครัวได้ แล้วก็เตรียมพร้อมในการที่จะเป็นผู้สูงอายุต่อไปในอนาคต ผมเองอีกเก้าปีก็จะต้องมาใช้บริการของกระทรวงพมแล้วอีกเก้าปีก็แซงอีกแล้วนะครับของผม ยุทธศาสตร์ที่สองเราพูดกันถึงเรื่องเด็ก ในการที่จะมีเด็กน้อยลงแต่จะทำยังไงให้เด็กมีคุณภาพมากขึ้น พัฒนาทักษะชีวิตนะครับให้เขาเติบโตขึ้นมาสอดคล้องกับสภาพสังคมตลาดแรงงาน และทำให้ประเทศไทยมี productivity เพิ่มมากขึ้น เสาต้นที่สามเราพูดกันถึงเรื่องการสร้างพลังให้กับผู้สูงอายุนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้มากประสบการณ์ แล้วก็เอาพลังเหล่านั้นมาขับเคลื่อนสังคมของพวกเรานะครับเสริมทักษะผู้สูงอายุจะ up skill จะ re skill ต่างๆนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นไม่ต้องโดนแก๊งมิจฉาชีพหลอกเอา แล้วก็ในยุทธศาสตร์ที่สี่ที่เกี่ยวข้องกับงานวันนี้โดยตรงก็คือการสร้างโอกาสแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับพี่น้องคนพิการนะครับเพราะว่าวันนี้พี่น้องคนพิการนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเอาความพิการหรือว่าเปลี่ยนเอา disability นะครับให้มาเป็น productivity ของประเทศไทย สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้
ทำเลยใช่ไหม
จากการทำงานเก้าเดือนที่ผ่านมาครับในกระทรวงพมก็รู้ว่าพี่น้องคนพิการนั้นเขาไม่ได้ต้องการความสงสาร เขาไม่ได้ต้องการความเห็นใจแล้วใครมาบอกว่าช่วยพี่น้องคนพิการอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะได้บุญเขาบอกว่าเขายังไม่ตายไม่ต้องอุทิศส่วนกุศลให้นะครับแต่สิ่งที่เราต้องให้เขาให้โอกาสแล้วก็อำนวยความสะดวกในการที่เขาจะดำรงชีพได้ และเสาต้นสุดท้ายเราพูดกันถึงการสร้าง ecology หรือว่าระบบนิเวศเพื่อให้คนทุกคนในทุก generation นั้นสามารถที่จะสร้างครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง green economy การดูแลทรัพยากรธรรมชาติการสร้างโครงสร้างพื้นฐานในสังคมต่างๆเหล่านี้เพื่อให้คนรุ่นใหม่นั้นเขารู้สึกว่าอยากที่จะมีครอบครัวแล้วอยากที่จะมีลูก คราวนี้กลับมาครับในส่วนของยุทธศาสตร์ที่สี่ที่เราพูดกันถึงเรื่องพี่น้องคนพิการเราพูดกันถึงการเพิ่มโอกาสแล้วก็สร้างคุณค่าให้กับคนพิการซึ่งมาตรการภายใต้ยุทธศาสตร์นี้มีอยู่ห้ามาตรการ มาตรการแรกเราพูดกันถึงการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับคนพิการการเพิ่มนะครับการจ้างคนพิการส่งเสริมศักยภาพคนพิการ ซึ่งการจ้างงานคนพิการนี้ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนั้นกำหนดเอาไว้นะครับว่าถ้าหากองค์กรของท่านจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนก็แล้วแต่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งร้อยคนขึ้นไปท่านต้องจ้างคนพิการหนึ่งคนทุกๆหนึ่งร้อยคนจะต้องจ้างหนึ่งคนท่านมีพันคนท่านจะต้องมีคนพิการหนึ่งร้อยคนนะครับดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับท่านโทษมี หนึ่งพัน คนท่านต้องมีคนพิการสิบคนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่กระทรวงพมเรากำลังพยายามอยู่นะครับแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆวันนี้สธมากันเยอะเลยฝากด้วยนะครับจ้างงานคนพิการให้ผมหน่อยเพราะว่าภาคเอกชนเนี่ยเวลาเขาจ้างงานไม่ครบตามโควต้าเขาจะต้องจ่ายตังเข้าไปยังกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการวันนี้ครับเรามีเงินอยู่ในเกือบหมื่นล้านคิดดูสิครับว่าไอ้กองทุนที่มันใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันแปลว่าคนพิการไม่ได้รับการจ้างงานเท่าไหร่ดังนั้นนะครับเราจึงขอให้ทุกหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนยิ่งภาครัฐเนี่ยยิ่งสำคัญเพราะว่าภาครัฐไม่โดนปรับนะครับไม่มีค่าปรับแต่ว่าขอความกรุณานะครับจ้างงานคนพิการให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตามกติกาที่เราได้พูดคุยกันไว้นี่ก็เป็นหนึ่งในการที่จะสร้างศักยภาพให้กับพี่น้องคนพิการสร้างให้โอกาสทางการศึกษากับพวกเขาเหล่านั้นนะครับในส่วนที่สองครับเกี่ยวข้องกับงานวันนี้โดยตรงเลยคือส่งเสริมการเข้าถึงสิทธิและประโยชน์ของพี่น้องคนพิการนะครับรวมถึงการสร้างทัศนคติที่เหมาะสมต่อคนพิการสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาคนพิการครับเพราะว่าต้องบอกว่าคนพิการในวันนี้นะครับมีสิทธิ์ต่างๆมีศักยภาพมากมายแต่เขายังเข้าไม่ถึงสิทธิ์เหล่านั้นการเชื่อมกันระหว่างกระทรวงพมและสธในวันนี้เป็นหนึ่งในก้าวที่สำคัญครับและก้าวต่อไปนะครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการที่จะต้องไปเชื่อมต่อกับกระทรวงมหาดไทยวันนี้เรามีผู้แทนจากกระทรวงมหาดไทยมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขอไปเสียบปลั๊กต่อกับท่านนะครับติดตรงไหนบอกมาเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน เสียบปลั๊กให้มันติดเมื่อสธพมนะครับแล้วก็มท เชื่อมกันติดหมดแล้วเมื่อนั้นแหละครับพี่น้องคนพิการจะได้สิทธิประโยชน์ด้วยความสะดวกและรวดเร็วและและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงนะครับ ในมาตรการที่สามเราพูดถึงการป้องกันความพิการตั้งแต่กำเนิดก่อนกำเนิดตั้งแต่ดูแลอยู่ในท้องเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับสธโดยตรงนะครับรวมถึงการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายและใจถ้าหากว่าเขาโตขึ้นมาแล้วกลายเป็นคนพิการอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวในหลายๆกรณีนะครับนโยบายที่สี่เราพูดกันถึงการสร้างสภาพแวดล้อมองค์รวมให้เอื้อกับการใช้ชีวิตของพี่น้องคนพิการเมื่อสักครู่ในวิดีทัศน์ท่านคงจะเห็นนะครับว่าตอนที่ผมปิดตาลองทดลองเดินนั่งในรถเข็นลองดูบ้างการให้ universal design ครับกับพี่น้องคนพิการเป็นสิ่งที่สำคัญมากทางลาดที่เราเห็นกันอยู่นี้เนี่ยนะครับอันนี้ก็โอเคต้องขอบคุณครับใช้ได้บางทางลาดครับผมเห็นแล้วอืม จากที่คนพิการใช้นะครับแล้วก็ได้เงินกองทุนคนพิการมาใช้ ถ้าเจอทางลาดบางอันเข้าไปเปลี่ยนไปใช้กองทุนฌาปนกิจแน่นอนนะครับพอลงทางลาดแล้วท่านเสียชีวิตแน่นอนหรือไม่ก็พิการซ้ำซ้อนแน่นอนดังนั้นการมี universal design ครับคำว่า universal design ภาษาไทยผมบอกว่าเป็นอารยสถาปัตย์ มันแปลว่าถ้าหากคนพิการใช้ได้ คนตาบอดใช้ได้ พี่น้องมนุษย์ล้อใช้ได้มันก็จะเอื้อให้กับผู้สูงอายุใช้ได้ด้วยเช่นกัน การจะมี universal design นั้นไม่จำเป็นต้องรอให้ท่านเป็นคนพิการก่อนนะครับ บางครั้งอุบัติเหตุที่ท่านคาดไม่ถึงนะครับอย่างเช่นภรรยาผมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับเอ็นข้อเท้าฉีกเวลาขึ้นชั้นสองทีหนึ่งโอ้โหต้องขับเคลื่อนสี่ล้อครับต้องคลานขึ้นเวลาตอนลงชั้นหนึ่งก็ต้องขับเคลื่อนสี่ล้อเช่นกันดังนั้นการที่จะมี universal design นั้นไม่ต้องรอจนท่านแก่ไม่ต้องรอจนท่านบาดเจ็บถ้าหากวันนี้ประเทศไทยของเราสามารถปรับให้เป็น accessible Thailand หรือว่าเป็นประเทศไทยที่คนทุกเพศทุกวัยทุกสถานะสามารถไปถึงได้นี่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อนะครับให้กับพี่น้องคนพิการรวมไปถึงการใช้เทคโนโลยีต่างๆซึ่งวันนี้ต้องบอกว่านวัตกรรมที่เกิดขึ้นในโลกของเรามันทำให้เส้นบางๆที่แบ่งระหว่าง disability กับคนทั่วไปนั้นมันบางลงทุกทีทุกทีทุกทีนะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับมาตรการที่ห้าพูดถึงการทำฐานข้อมูลและแอปพลิเคชันซึ่งอันนี้คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ครับการเสริมสมรรถนะทำให้พี่น้องคนพิการมีความสะดวกในชีวิตขึ้นไม่ใช่ไปโรงพยาบาลได้ใบรับรองเสร็จแล้วต้องวิ่งมาที่พมอีกนะครับ แล้วก็ต้องวิ่งไปที่กระทรวงมหาดไทยหน่วยงานของท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ได้สิทธิประโยชน์เหล่านั้นนี่คือห้ามาตรการภายใต้เสาต้นที่สี่ ที่จะเสริมพลังให้กับพี่น้องคนพิการซึ่งจากห้ามาตรการของที่กระทรวงพมจะสนับสนุนคนพิการนั้นเนี่ยเราได้ดำเนินการไปหลายสิ่งแล้วนะครับต้องบอกว่าพมของเราในวันนี้ไม่ใช่นาโต้นะครับ No action talk only ไม่ใช่พมในวันนี้นะครับห้ามาตรการที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่เราได้เริ่มทำงานกันแล้วเราได้ขยายผลครับ ในการที่จะทำงานร่วมกับเครือข่ายของอุดมศึกษาพัฒนาศักยภาพพี่น้องคนพิการนะครับผมได้ขอให้ท่านปลัดกระทรวงนั้นไปทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับหรือมจธนะครับแล้วก็เซ็น เอ็ม โอ ยู กับอีกห้ามหาวิทยาลัยใหญ่ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นมชไม่ว่าจะเป็นมขนะครับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตรวมไปถึงมอที่สงขลาด้วยในการที่จะ recruit เอาคนพิการใช้เงินจากกองทุนนะครับของคนพิการนั้นมาสนับสนุนสถาบันการศึกษาเพื่อที่จะ recruit คนพิการเข้ามาครับปีหนึ่งประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนที่อยู่ในพื้นที่ รับเอาคนพิการเหล่านั้นเข้าไปทำงานเพราะว่า เราต้องการให้คนพิการนั้นได้รับการจ้างงานเพราะฝีมือเพราะศักยภาพของเขาไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนพิการ ต้องบอกว่าคนพิการในวันนี้มีความสามารถมากกว่าคนทั่วๆไปอีกนะครับยกตัวอย่างเช่นศูนย์สรสนะครับหรือว่าศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชนของกระทรวงพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นั้น วันนี้ call center นี้เราจ้างคนตาบอดเข้ามาทำงานด้วยสามคนเพราะว่าคนตาบอดนั้นจะมีทักษะในการฟังดีกว่าคนทั่วไปและที่สำคัญคนตาบอดไม่ต้องมานั่งถ่าย Facebook ไม่ต้องมานั่งถ่าย TikTok ดูกันฉะนั้นจะสามารถทุ่มเทกับการทำงานได้เต็มที่นี่คือการใช้ศักยภาพของคนพิการครับแล้วก็ให้เกิดการจ้างงานถ้าหากโครงการนี้นะครับจบสิ้นลงเราจะขอเซ็น เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษาและกระทรวงอวในการที่จะใช้เครือข่ายของสถาบันการศึกษาทั่วประเทศครับ ฝึกงาน up skill re skill พี่น้องคนพิการปีหนึ่งนับแสนชีวิตเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้ทำงานโครงการนี้กำลังดำเนินการอยู่นะครับนอกจากนั้นนะครับเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้รัฐบาลได้มีโครงการใหญ่ สิบ โครงการครับและหนึ่งในโครงการใหญ่ สิบ โครงการนั้นนะครับคือโครงการจัดหากายอุปกรณ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดเพื่อเฉลิมพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องวีลแชร์ไม่ว่าจะเป็นที่นอนลมไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าขาวหรือกายอุปกรณ์ต่างๆ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุดภายในปีนี้เราจะจัดส่งให้กับพี่น้องคนพิการทั่วประเทศนะครับรวมไปถึงการช่วยเหลือคนพิการที่ มีความมีความขัดข้องทางการเคลื่อนไหวนะครับแล้วหรือว่ามีผู้แนวโน้มนะครับที่จะเป็นผู้พิการเป็นคนพิการที่มีรายได้น้อยช่วยให้พวกเขาเหล่านั้นเข้าถึงสิทธิต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับงบประมาณทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไม่มีปัญหาครับเรามีกองทุนเรียกว่ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับไม่ใช่เงินของผมครับเป็นเงินของภาคเอกชนที่สมทบเข้ามาเวลาเขาไม่ได้จัดจ้างจำนวนคนพิการตามโควต้าเขาก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนนี้ดังนั้นกองทุนนี้ครับใครอยากจะใช้สำหรับคนพิการบอกมาครับไม่ใช่เงินของผมผมให้หมดเลยนะครับสธอยากได้บอกมานะครับแล้วถ้าหากสธมีกองทุนอะไรที่พมพอจะใช้ได้ส่งข่าวผมด้วยนะครับจะได้ไปขอตังค์ท่านบ้างนะครับแลกกันมาอย่างนี้การทำงานให้กับพี่น้องคนพิการก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น งานในวันนี้ครับการที่จะทำให้ Service นั้นเป็น one stop service นะครับวันนี้เนี่ยยังเป็น two stop service อยู่เพราะว่าพอสธกับพมร่วมกันแล้วเนี่ยมันยังเหลือมทอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ จริงๆแล้วก็ฝากท่านท่านรองอธิบดีกรมการปกครองนะครับผมผมพูดตำแหน่งท่านถ้าผิดไปก็กราบขออภัยนะครับถ้าผิดไปก็หวังว่าท่านจะได้เป็นรองอธิบดีในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ขอความกรุณาครับเราอยากจะเชื่อมผมเข้าใจดีว่าการเชื่อมโยง Database ระหว่างกระทรวงนั้นเป็นเรื่องที่มีความท้าทายมากอย่าว่าแต่ข้ามกระทรวงเลยครับแค่ในกระทรวงด้วยกันเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสธหรือพมเนี่ยกว่าจะเชื่อมกันเองได้ในกระทรวงก็ยากเย็นแสนเข็ญแล้ววันนี้เราจะต้องมาเชื่อมกันข้ามกระทรวงอีกเป็นความท้าทายแต่ถ้าหากว่าเราเชื่อมกันได้เมื่อไหร่นะครับวันนี้ถ้าหากพี่น้องคนพิการนะครับได้รับความอำนวยความสะดวกเหล่านี้เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนดังนั้นเฟสที่หนึ่งของเราวันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านองคมนตรีที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานของเฟสที่หนึ่งอยากเหลือเกินครับอยากเหลือเกินว่าเฟสที่สองจะเสร็จให้โดยเร็วเมื่อนั้นสธพมและมท Database เรารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการเฟสที่สองจะเสร็จตอนที่ผมยังเป็นรัฐมนตรีพมอยู่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นได้นานขนาดไหนแต่ว่าขอความกรุณาฝากทางพมเร่งทางมหาดไทยด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งเร็วเท่าไหร่พี่น้องคนพิการก็จะได้ความอำนวยความสะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะครับและที่สำคัญการที่ใส่ข้อมูลของคนพิการเข้าไปในบัตรประชาชนนะครับในการยื่นขอสวัสดิการเบี้ยคนพิการต่างๆนั้นเนี่ยมันจะทำให้คนพิการไม่ต้องเดินทางไปหลายที่นะครับการทำงานร่วมกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับกรมบัญชีกลางกรุงเทพมหานครนะครับเมืองพัทยาต่างๆเหล่านี้เราต้องขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนสำหรับความร่วมมือนะครับที่ท่านกำลังจะร่วมมือกับกระทรวงพมสิ่งที่เราทำทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับเป็นเครื่องยืนยันครับว่ารัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยของเรานั้นเรามีความแตกต่างนะครับแต่ว่าความเท่าเทียมนั้นมีเท่าเทียมกันทุกคน เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับพวกเราเพิ่งเฉลิมฉลองการที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านนะครับวาระสองสามของวุฒิสภาแล้วก็มีการฉลองใหญ่กันที่ทำเนียบวันนี้เรามาเฉลิมฉลองกันเกี่ยวกับการเชื่อม Database ของกระทรวงสธและพมเข้าด้วยกันมันเหมือนดูเล็กๆนะครับแต่มันเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับพี่น้องคนพิการทำให้เขาเหล่านั้นไม่ต้องเดินทางไปไกลอำนวยความสะดวกให้กับเขาเหล่านั้นหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าการทำงานเหล่านี้จะได้รับการเชื่อมต่อนะครับโดยเร็วที่สุดแล้วก็บูรณาการกันด้วยความรวดเร็วเพราะว่าปัญหาทั้งหลายทั้งปวงในประเทศไทยนั้นไม่มีอะไรที่เราแก้ไม่ได้ครับผมเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่น้องข้าราชการคนไทยทุกคนผมเชื่อมั่นในศักยภาพของระบบที่ประเทศไทยเรามีแต่ถ้าหากต่างคนต่างทำอยู่กันเป็นไซโลไม่เกิดประโยชน์แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ทุกคนทั้งในส่วนของสธและพม นะครับต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขที่ได้อำนวยความสะดวกให้เกิดโครงการในวันนี้ได้ และกระทรวงพมของเรานะครับให้คำมั่นว่าเราจะเป็นกลไกที่สำคัญในการเชื่อมทุกฝ่ายด้วยกัน แล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องทั้ง หกสิบหก ล้านคนทั่วประเทศไทย เพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ปัญหาจะใหญ่ขนาดไหน ถ้าเราทำด้วยกันทุกคนทำได้หมดครับ Together possible ครับเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี